กราบสวัสดีมิตรรัก แฟนรายการทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับ ช่องยิปซีสถานแมจิก ดูทะลุจิต ดูทะลุใจ สวัสดีทุกคนนะครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ก็จะลองดู อะไรที่ไม่เคยลองก็ต้องลอง ความกล้าเท่านั้นที่มันจะชนะทุกอย่างได้ โดยเฉพาะความกลัว คิดได้นะมึงอ่ะ ก็เหมือน วิธีการ แก้การง่วงนอนที่ดีที่สุดคือ วิธีการแก้ การง่วงนอนที่ดีที่สุดกาแฟไม่กินกาแฟแล้วง่วงกินแล้วยิ่งหลับ ไม่ครับออกกำลังกายไม่ครับเหนื่อย ไม่ครับดูหนังตื่นเต้นสยองขวัญก็ ไม่หายง่วงครับ วิธีการแก้การง่วงนอนที่ดีที่สุดก็คือ การนอนหลับครับผม <laughs> ว้าย วันนี้นะครับเราจะมา ดูสถานการณ์ของคนที่เกิดวันพุธ ประจำวันที่ 21 มิถุนายน จนถึง 27 21 22 23 24 25 26 7ถูกต้องครับ 27 นะครับ มาดูกันครับ ตัดไพ่ กรีดเป็นครึ่งวงกลม ปึ๊บ ขาด หยิบไปครับ 1 2 3 6บานยังนะ มา 4 5 6 7 8 9 10 ร้อยครับผม ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติน้ำตกเสียงนกร้อง ก็ลองดูครับ ใบที่หนึ่งมันขึ้นไพ่ The Tower แปลตรงตัวว่า ตึกพัง ตึกถล่ม ฟ้าผ่า ฟ้าแลบฟ้าร้อง คือฟ้าพงฟ้าผ่าอะไรเนี่ยมันก็เหมือนอุบัติเหตุอะครับมันไม่คาดคิดหรอกครับ บางครั้งไม่ได้มีฝนตกมันก็ผ่าลงมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่มันก็คือความหมายเชิงลึกว่าไพ่ตึกพัง ก็คือไพ่ของการถล่มทลายนะครับ มันเหมือนอะไรจะเข้าที่จะดีแล้วอะแม่งแบบเหมือนดีแล้วมึงพัง นะครับ นี่คือใจความรักษาของเขานะครับแต่ในสถานการณ์เนี่ยอาจจะเกิดเรื่องของการอุบัติเหตุนะครับการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงการขัดกันจนเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับเจ็ดไม้เท้าคือกูไม่สนใจใครอ่ะกูไม่สนนะ มีปัญหากูไม่สนนะ <laughs> นี่ฮะไม้เท้าตีกันเละ ตอนนี้มึงต้องสนแล้วล่ะ ลองเบาๆหน่อยครับนกลองเบาๆหน่อยครับ สามถ้วย หกไม้เท้า เด็กถือถ้วย ควีนถือไม้เท้า ห้าเหรียญ แจ็คถือไม้เท้าแล้วก็ สามถือไม้เท้านะครับ อ่ะดูในภาพรวมก่อนว่ามีไพ่ตึกพังขึ้นใบเดียวนะครับ เป็นไพ่ใหญ่ที่ขึ้นนะครับนอกนั้นเป็นไพ่ส่วนประกอบไพ่เล็กนะครับก็ดูตามภาพอ่ะดูตามภาพนะครับเราดูตามภาพก่อนเราก็จะรู้สึกนะครับ ขัดหูขัดตาเยอะนะครับอย่างตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แน่ๆไหนอีกอะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าโดยรวมๆอ่ะมันก็ เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยไพ่มันตีกันการทะเลาะเบาะแว้งนะครับแล้วไพ่มันขึ้นไม้เท้าเยอะ1 2 3 4ตั้ง5 6ใบครับไพ่ไม้เท้าขึ้น6ใบนะครับ ไม้เท้ามันหมายถึงการเรียนการศึกษาก็ได้นะครับหมายถึงหน้าที่การงานก็ได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่อ่ะน่าจะเป็นเรื่องการงานนะครับเพราะว่า คนที่ดูดวงส่วนใหญ่ก็จะอายุ20ขึ้นมาแล้วน่าจะจบการศึกษากันเยอะกว่านะครับ แต่การเรียนศึกษาก็ยังเป็นได้อยู่นะครับใช่นะครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ครับไพ่ไม้เท้าก็เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาอยู่แล้วนะครับ คือมันเหมือน จังหวะมันผิดจังหวะผิดเวลาครับเหมือนคุณได้ทำอะไรผิดจังหวะผิดเวลามันก็จะผ่านพังถล่มพังทลายไปแทบทุกเรื่องนะครับมันก็ไม่ใช่ความผิดของเราหรือความผิดของใครนะครับ เพราะพระพุทธเจ้าสอนไม่มีผิดไม่มีถูก มีแต่ชอบกับไม่ชอบ นะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาชอบเราเราก็เป็นคนดีครับถ้าเขาเกลียดเราเราก็เลวครับ คือทำยังไงมันเกลียดอ่ะ หายใจดังมันก็เกลียดอะครับมันเลว <laughs> ในที่นี้ยังหมายถึงว่าอาจจะมีเวรกรรมเก่าตามมาทันคุณแล้วนะครับทำอะไรไว้นะครับ ยังหมายถึงว่าคุณได้เวลาแล้วล่ะถึงเวลาแล้วที่คุณจะปรับปรุง เปลี่ยนแปลงซ่อมแซมตกแต่งต่อเติมบ้านที่พักอาศัยหรือที่ทำงานของคุณนะครับให้ตึกพังเนี่ยขึ้นนะครับ ใครจะซื้อบ้านนะไม่มีมีจะซ่อมบ้านดูเงินดิ การเงินอยู่แค่5เหรียญนะ5เหรียญนี่ก็เป็นไพ่ที่ เป็นไพ่การเงินที่แย่ที่สุดแล้วนะสำหรับ จะไปซื้ออะไรกับใครก็ได้ครับ ลงทุนก็มีแต่เจ๊งครับ ยืมเงินก็โดนชักดาบเพราะฉะนั้น เรื่องการเงินอย่าให้ใครยืมนะครับ มีที่วิธีที่ป้องกันที่ดีที่สุดคือชิงยืมมันก่อนนะครับรู้แล้วแม่งเดินมานี่มึงหวังเงินกูแน่นอนเพราะกูเล่นมึงก่อนดีกว่า อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับคือ ไม่รู้ทำอะไรอ่ะคุณจะลงทุนนึงอะไรคุณก็กู้เงินคนอื่นยืมเงินคนอื่นก่อนนะครับถ้าคุณเอาเงินเก็บเงินอะไรของคุณมาทำมาแม่งเจ๊งนะ มีแววที่สูงนะ แต่ถ้าไม่คิดมากก็ช่างมัน เพราะอะไรครับเพราะว่าเราก็ อย่างน้อยเราก็ได้ลงทุนเราก็ได้ทำครับเราไม่ได้ขาดทุนอะไรครับเพราะมันไม่ใช่ทุนเรา <laughs> โอ้ยแนะนำได้กวนตีนมาก <laughs> นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการงาน7ไม้เท้าการงานที่ดี5ไม้เท้าการงานที่มันโดดเด่นจนไม่มีคนเอา6ไม้เท้างานที่มาอย่างช้าๆชีวิตไม่รีบ slow life <laughs> ชีวิต slow motion ชีวิตช้ายืดยาดแต่สำเร็จแน่นอน ส่วนไอ้ ควีนไม้เท้าแจ็คไม้เท้า3ไม้เท้ามันคือการงานที่มันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับเดินเข้าหาแล้วมันเหมือนเราเปิดร้านแล้วก็ให้คนมานั่งให้คนมากินให้คนมาซื้ออะไรเงี้ยจะไม่ใช่ครับเพราะว่าถ้าคุณทำอยู่กับที่อ่ะมันจะนิ่งนะครับอย่างอาชีพที่ควรจะทำเนี่ยขึ้นไฟตึกเนี่ย นะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะ ตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมอ่ะได้ทั้งหมดเลยครับก็ยังรวมถึง อาชีพที่มันทำแล้วเหมือนไม่เสร็จอย่าง ประกันชีวิตเนี่ย ขายประกันคนขายประกันนะครับคือก็ต้องมีการจ่ายเบี้ยประกันจะรายเดือนหรือรายปีอ่ะมันไม่จบอ่ะมันจ่ายไม่จบอ่ะถ้าคุณไม่ยกเลิกกรมธรรม์หรืออะไรคุณก็ต้องจ่ายอยู่นั่นแหละนั่นแหละครับทำแล้วเหมือนไม่เสร็จเหมือนไม่จบนะครับเนี่ยคือหนึ่งอาชีพที่แนะนำได้ <coughs> นอกนั้น <coughs> ยังไม่ค่อยเด่นชัดอย่างเงี้ย แจ็คไม้เท้าคือการขนส่งการเดินทางแน่นอนเคลื่อนที่เคลื่อนไหวก็ สามไม้เท้าเนี่ย ก็การเดินทางเคลื่อนที่ก็เหมือนกัน สามไม้เท้านี่ถ้า เรียกการขายก็เรียกว่าขายตรงครับขายตรงก็คือไปเคาะประตูบ้านกันเลยครับ พี่มีกล้วยแขกมาขายครับกินไหมครับ พี่ครับหอยแครงหอยแมงภู่เอาไหมครับ พี่ครับทุเรียนครับนั่นแหละครับ สามไม้เท้าเนี่ยการงานสำเร็จลุล่วงได้ดีผ่านได้ฉลุยเกิดจากการเจรจาและการประสานงานเพราะฉะนั้นสามไม้เท้าอ่ะบางทีก็อาชีพพวกนักประชาสัมพันธ์นะครับพวกนักพูด พวกจัดการแสดงสินค้าพวกที่ ก่อให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้ซื้อหรือผู้ขายอย่างเงี้ย นั่นแหละ ให้เกิดความเข้าใจระหว่างบุคคลต่อบุคคลองค์กรต่อองค์กรใช้ได้หมดนะครับสามไม้เท้าเพราะนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่า โดยภาพรวมๆเนี่ย ถ้ามันเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดปัญหาขัดกันเกิดปัญหาไม่เข้าใจกันแล้วก็มีเรื่องมีราวกันน่ะมันเกิดจากการเจรจาเนี่ยครับ ปัญหาคนส่วนใหญ่อะ ระดับเล็กสุดคือครอบครัวจนถึงระดับชาติเนี่ยนั่นคือไม่คุยกันส่วนใหญ่อะที่มันเกิดปัญหาเพราะว่ามันไม่คุยกัน มันต่างคนต่างก็จะเอาชนะกันต่างคนก็ต่างเงียบรอซ้ำอย่างเงี้ย นะครับแต่สามไม้เท้าเนี่ยคือการเจรจาการประสานงานให้เกิดความเข้าใจนะครับควีนไม้เท้าคือผู้หญิงเก่งผู้หญิงมั่นนะครับผู้หญิงที่ทำงานได้มากกว่าผู้ชาย จะแพ้ผู้ชายเรื่องเดียวคือ เยี่ยวใส่ขวดกระทิงแดงแข่งกัน <laughs> อย่าคิดว่าผมทะลึ่งนะครับไม่ได้ทะลึ่งครับให้ฟังแล้วมันรู้สึกผ่อนคลาย นะครับ หกไม้เท้าอ่ะคุณจะเห็นว่ามันมีเห็นไหมครับ ช่อมะกอกเล็กๆนี่เขาช่อมะกอก ช่อมะกอกคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จนะครับ เหมือนที่เขาเอาไปคล้องคอคนแข่งรถได้ที่หนึ่งอ่ะเขาจะคล้องคอนะครับทีนี้ไอ้ช่อมะกอกมันเล็กนะครับ การงานมันก็เหมือนช้ามันเล็กก็แปลว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดคุณหวังไว้หรือคุณลงมือทำไว้อ่ะมันใกล้จะสำเร็จแล้ว สำเร็จแหล่หรือไม่สำเร็จแหล่เนี่ยมันอยู่ตัวหว่างตรงนี้แหละ ดูตัวเมนตัวหลักเนี่ยตัวหลักขึ้นตึก มันครอบคลุมได้ทุกอย่างนะครับ การงานบอกแล้วการเงินบอกแล้วเรื่องความรักนะฮะความรัก สุ่มเสี่ยงที่จะเกิด การทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตเพราะฉะนั้น เงียบได้ก็เงียบอย่างห้าไม้เท้าเนี่ยมันไม่ใช่คุณเป็นหาหมูเน่าเสมอไปนะครับมันหมายถึงว่า บางทีอ่ะ ความคิดเราอ่ะมันนอกกรอบหรือว่า ล้นเกินล้ำเกินอย่างเงี้ย คนที่เขาทำร่วมงานกับเราเขาก็ตามไม่ทันเขาก็งง มันก็ทำให้เหมือนว่าเราเป็นคนที่ ไอ้มนุษย์ประหลาดไอ้ไม่เข้าพวก ไอ้ตัวแถมอะไรแบบนี้ครับ ก็ไม่ใช่ความผิดของเรานะครับ การทำงานการอะไรมันมีการขัดแย้งกันได้ทั้งนั้นแหละครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะฉะนั้นความรักก็เช่นกันนะครับเนี่ยมันเกิดการขัดแย้งกันตีกันต่างคนต่างไม่พูดกันต่างคนมีดีอยู่ในตัวเปล่า ต่างคนก็ต่างมีอะไรอ่ะกูเลี้ยงตัวกูได้กูไม่พึ่งมึงกูก็ไม่ตายกูไม่มีมึงกูก็อยู่ได้ ทิฏฐิไพ่ทิฏฐิมันไม่ขึ้นหรอกครับแต่ว่าไอ้ตึกเนี่ยมันพร้อมจะทะเลาะพร้อมที่กูจะเป็นฝ่ายถูก เธอแหละผิด ผิดได้ไงวะ ก็เธอมาอ่อยฉันเองนี่ ประมาณแบบนั้นนะครับ เพราะนั้นความรักยังดูเหมือนไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะครับเนี่ยมันก็เป็น3ถ้วย3ไม้เท้าเพราะนั้น3ถ้วย3ไม้เท้าอ่ะคือตัวประสานซึ่งไม่ใช่ว่าแปลว่าคนที่3นะครับบุคคลที่3มันไม่ใช่ว่าจะมาในรูปแบบของเลวร้ายเสมอไปนะครับเนี่ย3ไม้เท้าเพราะนั้น3ถ้วยความรักไม่เข้าใจก็มีบุคคลที่3อาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อแม่จะฝ่ายไหนก็แล้วแต่ ให้คุณเชื่อฟังให้คุณ เบาเรื่องอารมณ์เรื่องการเอาชนะเรื่องการที่กูต้องชนะอย่างเงี้ย มันไม่เกิดประโยชน์นะครับ ความรักจึงพร้อมมันพร้อมจะแตกได้เพราะดูแบบมันเดินทางมาถึงการเปราะบางมากแล้วอย่าง7เนี่ย7ไม้เท้ามันคือมีโชคเรื่องการงานใช่ไหมครับแต่ว่าเลข7เนี่ยมันเป็นเลขนำโชคไม่ว่าจะ7อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้น มันอาจจะ ก็อย่างว่ายุคสมัยนี้ผู้หญิงผู้ชายก็ สามารถทำงานเก่งทัดเทียมกันได้นะครับ แต่ความเป็น ความเชื่อ หรือว่าธรรมเนียมที่เชื่อฟังกันมาที่ ตามกันมาอย่างเงี้ย มันก็คือผู้ชายต้องเป็นช้างเท้าหน้าเว้ยผู้หญิงไม่ต้องดึก คือ สมัยนั้นน่ะได้สมัยเนี้ยมันจะไม่พอกินกันทั้งคู่นะ ลูกเต้าเดือดร้อนพ่อแม่จะเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันทำมาหากินนะถูกเพราะฉะนั้นควรจะเดินไปด้วยกันควรจะ มีปัญหาจุดไหนคุณต้องแก้ทันทีนะครับโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยที่ผมบอกผมเตือนมาว่ามันมีกรณีที่ ทะเลาะกันจะเป็นจะตายอ่ะว่าดูต้นเหตุเนี่ยมันแค่เรื่องนิดเดียวเอง เรื่องนิดเดียวเองครับแค่ทำน้ำหกเนี่ย มันทะเลาะกันใหญ่โตต่างคนต่างไม่ยอมรับความผิดเนี่ยครับเนี่ยผมถึงย้ำว่า พระพุทธเจ้าสอนไว้พระองค์สอนว่า ถ้าเรา จะผ่านในทุกปัญหาหรือใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น ก็คือ เราต้องกล้าสู้ความจริงและยอมรับความจริงนะครับถ้าคุณพูดความจริงอ่ะคุณแทบไม่ต้องจำเลยว่าคุณพูดอะไรไป ถามกี่ครั้งก็ตอบได้เหมือนเดิมเพราะคุณไม่ได้ อะไรอ่ะ จัดจ้างมันคือจัดทำมันขึ้นมาคุณทำเพราะว่าคุณเข้าใจคุณทำเพราะว่า คุณพูดความจริงนะครับเพราะฉะนั้น หันหน้าและพูดความจริงกันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับก็จะเย็นกันหน่อยนะครับ หรือเนี่ยอย่างมีไพ่เด็กขึ้นมาเด็กถือถ้วยเนี่ยเด็กถือถ้วยเป็นเด็กที่เงียบๆไม่ดื้อไม่ซน แต่เล็กแต่น้อยจับวางตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่ร้องไม่หือไม่อือไม่แอะไม่อะไรทั้งนั้นน่ะ อาจจะเป็นถ้าเรื่องความรักอาจจะมีลูกมีหลานหรือมี อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเครื่องความสัมพันธ์นะครับอย่าได้ทะเลาะกันได้ครับ แต่เราต้องนึกถึงวันดีๆกว่าเราจะรักกันได้กว่าจะสร้างครอบครัวกันมานะครับ ต่อไปเรื่องของสุขภาพก็ตึกเนี่ยครับ ตกตึกเนี่ย ไม่ตาย ก็สาหัสแหละคำว่าตึกอ่ะ เพราะนั้นระวังอุบัติเหตุจากการพลัดตกที่สูงอุบัติเหตุจากการเดินทางนะครับโดยการโดยสารรถไม่ว่าจะเดินทางทางไหนอันตรายทั้งนั้นนะครับ ให้พึงระวังนะครับ หรือ ขากระดูกเข่าข้อทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับในเรื่องสุขภาพ นะครับ ไม้เท้า ยึดความเป็นตัวเองเกินไปก็เกิดปัญหากับผู้ร่วมงานนะครับสุขภาพถ้าร้ายแรงสุดก็คือเนี่ย อุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุแตกพัง วิธีแก้เคสก็คือทุบให้มันพังไปซะแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ให้มันสวยนั่นแหละวิธีแก้เคส หรือใครจะ กำลังจะ เช่าบ้านซื้อบ้าน ซื้อคอนโดเช่าห้องอะไรถ้าเป็นมือสองให้พึงระวังไว้ดีมันจะหมกเม็ดอะไรไว้ในนั้นเยอะนะครับ เหมือนดูดีไปหมดอะแต่พอเข้าไปอยู่จริงๆอะโอ้โหตรงนั้นพังตรงนี้รั่วตรงนี้ซึมอะไรเต็มไปหมดอะนั่นแหละครับ นั่นแหละคือเรื่องของ ตึกพังแล้วก็สุขภาพโดยภาพรวมครับอย่างที่ผมบอกอุบัติเหตุ การทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียง ขาเข่ากระดูกนะครับเนี่ยคือระวังนะครับ ก็โดยธรรมชาติถ้าดูแล้วคนวันพุธอะวันพุธจะถนัดการเรื่องการเจรจาจะมีข้อมูลมีข่าวสารเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะครับคนที่เกิดวันพุธอะไม่ชอบที่จะหยุดนิ่งๆชอบเรียนรู้ไปเรื่อยไหลไปเรื่อยนะครับ นะครับ มันก็ เอาตัวรอดได้เก่งอ่ะคนที่เกิดวันพุธนะครับ ส่วนไพ่ที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ เลวร้ายถึงขั้น รุนแรงมากมายแต่ถ้าจะมีมันก็เกิดจากตัวเราเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเรารู้ทางแล้วเรารู้ <coughs> เราเห็นภาพเราเห็นสถานการณ์เราดูแล้วมันจะเกิดในทางที่ดีเราก็ ลดลงมาหน่อย ลดลงมาหน่อย ความดันทุรังสูง <laughs> มันไม่มีประโยชน์หรอกครับ ดันทุรัง มีใครสงสัยไหมครับจะถามไหมครับ มีสงสัยถามเรื่องอะไรครับไม่ถามนะครับไม่ถาม <laughs> ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนถึงนาทีนี้นะครับ มีอะไรไม่เข้าใจ ก็ถามได้นะครับ ตรงช่องประดังความคิดเห็นขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังให้ท่านมีความสุขมากๆให้ท่านมีวิธีคิดให้ท่านมีแนวทางในการดำรงชีวิตนะครับดำรงชีวิต ให้ท่านมีวิธีคิดที่จะอยู่กับปัญหาอยู่กับ สารพัดเรื่องหนี้สิน ครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านมีวิธีคิดและทัศนคติที่ถูกต้องเรียนรู้ธรรมชาติของมันท่านจะผ่านทุกอย่างไปได้นะครับ พรุ่งนี้ก็วันใหม่ไม่มีเหมือนเดิมพรุ่งนี้ไม่มีจริงเพราะเราตื่นขึ้นมามันก็เป็นวันนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่มีจริงเมื่อวานผ่านไปแล้วแก้ไม่ได้พรุ่งนี้ไม่มีจริงไม่สามารถทำอะไรมันได้เอาวันนี้คือปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะครับ รักตัวเองมากๆนะครับดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วก็ ดูแลคนที่เขารักคุณให้ดีๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป้าหมายใกล้จะถึง ตามที่ผมตั้งไว้โดยการสะกดจิต ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็กดติดตามกันมาด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ